ไปรษณีย์มาส่งประมาณบ่ายสอง บ่ายสองหรือบ่ายสองครึ่งหรือบ่ายสามอะไรประมาณเนี้ยแล้ววันนี้เราจะมารุ้นกันว่าน้ำมุมส่งอะไรมาให้ตากับหลานนะเรามาแกะกันเลยนะแกะเลยไหม
หนูแกะเอง
มีกรรไกรแกะเองเหรอเอาแกะสิอ่ะ
เดี๋ยวเราจะแกะ
แกะคนละข้างอ่ะ ระวังมือนะ
แกะไม่ได้หรอกไม่รอด นี่จะแกะ อิมตัดไม่ได้อิมตัดไม่รอด
นี่ทำอย่างนี้
เอาใส่
แกะเลยนะเนี่ยอันดับแรกเราก็จะตัดตรงนี้ออกเห็นไหม ตัดอย่างนี้ พี่คิมครึ่งหนึ่งสิ พี่คิมตัดฝั่งนี้ ตัดอันนี้ออกก่อน ตัดกาวออกก่อน ฉีรอดบ่นี่เธอ
รอด
ฮะ
รอด
รอดบ่นี่
เกือบ
เรามาดูกันนะว่าวันนี้น้ำมุมส่งอะไรมาให้ โอ้โห
ครบ
อันนี้น่าจะเป็นของตานะ อันนี้เป็นสมุนไพรของตา อันนี้มาทั้งรากเลยมาแบบสดๆเลย
สมุนไพร
อันนี้เป็นสมุนไพร
ส่วนนี้เป็นนม
ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย มีส้ม
ส้ม
ส้มนี่ให้
ส้ม7 ลูก
ส้ม
แล้วก็มีขนม
เดี๋ยวสิทีละอย่างสิลูก นี่มีส้ม
เราด้วยนะ
ส้ม มีส้ม
แล้วก็
มีส้มส้มประมาณ1 กิโลนะถ้าคุณแม่ถ่ายไม่ผิดนะส้ม1 กิโล
อันนี้ก็นม
เดี๋ยวจะเอาไปให้ตาเลยส้มเนี่ย
นี่ก็นมนะนมหวาน
ต่อไปเป็นอะไรน้องอีม
ขนม
ฮะ
ค่ะ
ใช่เหรอ
มาม่าอันนี้ขนม
ใช่เหรออันนี้เป็นนมของพี่คิมกับของน้องอีมนะ ส่วนอันนี้เป็น
ไมโล
ไมโล อันนี้เป็นไมโล เป็นไมโล1 แพ็คตรึดตรึดตรึดมีกี่ห่อเอ่ย มี48 ซองโอ้โห กินได้เป็นเดือนเลยเนี่ย กินได้เป็นเดือนเลยพี่คิมกินได้เป็นเดือนเลย
เป็นทุกวันเลย
กินทุกวันเลยใช่ปะ
เราจะทำไมโลเอง
ทีนี้ก็อันนี้ก็คือเป็นอะไรนะ
เมกะซอย
เป็นแลคตาซอยของตา เป็นแลคตาซอยของตา นี่ แลคตาซอยแพ็คหนึ่ง ก็มีแค่นี้นะหมดแล้วนะแต่แล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวน้องอีมเอาไปให้ตาเลย เยม เอาไปให้ตาเลย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนสิ อันนี้ของเรา
48 48 ซอง
อันนี้ของเด็กๆอันนี้เป็นของเด็กๆ
แล้วหนูก็จะทำไมโลเองด้วย
นะบอกน้ำมุมซิว่าทำไมโลเองเป็นแล้วของนี้
ทำไมโลเองเป็นแล้วค่ะ
นี่นะอันนี้ของเด็กน้อย
คนเด็กน้อยเหรออย่างนั้นนะ
ขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณครับ
น้องอิมขอบคุณค่ายัง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
น้องอิมเอาไปให้ตาเลยถือไหวไหม
บ๊ายบายเป็นไหม ไหว
บอกป้า ตาน้ำมุมส่งของมาให้บอกงี้ถือไหวไหม
ไหวค่ะ
ถือดีๆนะอย่าให้ร่วงนะไปเลย ไปเลยค่ะไปเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหมดแล
ห้มดแล้ว
ว หมดแล้วหมดแล้ว
เจอกันไหม
แล้วเจอกันใหม่น้องอีมบอกแล้วเจอกันใหม่
เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้ำมุมฝันดีบอกงี้
วิดีโอ เดี๋ยวปิดวิดีโอให้
คิมบอกน้ำมุมฝันดี
นะน้ำมฝันดี
เราจะนอนแล้วบอกงี้
เราจะนอนแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่
เจอกันใหม่